สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Osiris นะครับ วันนี้นะครับเราจะมากระทืบ akainu กันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเอ่อคิดก่อนนะครับ จริงๆ ผมต้องพูดอย่างนี้ว่าเราจะทำหลาย อี พี มากนะครับ อันนี้คือโฆษณาก่อนนะ เป็นโฆษณาปลาร้าเดี๋ยวไปดูกันเองนะเออเราจะทำเป็นหลาย อี พี มาก เพราะว่ามีคนแนะนำมาหลายตัวมาก ตัวนี้ก็สามารถฆ่าได้คุซันก็ฆ่าได้ แล้วคุณเสกก็ยังแนะนำว่าซีซ่าคาวฆ่าได้นะครับ akainu นะครับ แต่ตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมขอใช้คิดก่อนนะครับในการล่า akainu นะครับวันนี้เปิดมาเราเจอ akainu แค่ตัวเดียวครับมาครับตัวเดียวก็เอาครับใส่เข้าไปก่อนหลบแล้วใส่ครับโอ้โหเขาใช้ skill สองมานะครับแล้วจังหวะนี้เขาสวนเราอย่างแรงเลยครับพอเขาสวนเรามาเราใส่ skill สองคืนไปบ้างเขาหลบเราได้นะเขายังติดบอลอยู่อมตะอยู่นะครับโอ้โหแต่เขาล้มลงไปครับจังหวะนี้รอเขาลุกขึ้นมานิดนึงครับพอเขาลุกขึ้นมานะครับเราก็ใส่โอ้โหแทงฆ่าไปซะแล้วนะครับ เขาอยู่ในตำแหน่งคนที่สามนะครับเราต้องฆ่าเพื่อให้เขาเอาอาคามาเล่นอีกนะครับเนี่ยผมโอ้โหแล้วเจอคิดด้วยงานหนักเลยครับเพราะว่าจะฆ่าคิดนี่ก็ลำบากเหลือเกินนะครับคือต้องบอกว่าผมเล่นเนี่ยผมเจอ akainu น้อยมากนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่ค่อยได้เจอเขานะครับอยากจะเจอเหลือเกินแล้วต้องขอฆ่าคิดก่อนแต่ไม่รู้คิดตัวไหนเป็นเจ้าของ akainu นะครับต้องรีบฆ่าก่อน จังหวะนี้เขากระเด็นออกไปก่อนนะครับ แล้วเขาอยู่ด้วยกันสามตัวเขาโผล่เข้ามาเราก็ใส่ skill สองเข้าไปกระเด็นออกไปอีกรอบนึงตัวไหนวะเนี่ยขอดูหน่อยนะครับแล้วอะไรลูฟี่จะมายุ่งอะไรกับเรานะครับไม่อยากให้มันยุ่งนะครับเพราะเราจะเล่นตัวนั้นนะครับเพื่อเราจะให้เขาเอาคาเอา akainu ออกมาทุยนะครับแล้วก็ต่อยเข้าไปก่อนครับให้กระเด็นออกไปก่อนใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับไม่น่าจะใช่หรือเปล่าครับแล้วก็หลบได้ครับพอเราหลบได้เราก็สวนเข้าไปครับสวนเขาล้มครับแล้วแชงก็จะมามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้ว akainu เอ้ย ชื่ออะไรวะ เฮ้ยคิดเข้ามาอีกรอบนึงครับโอ้แล้วบูธผมมาครับรอบนี้ต้องมีเก็บครับต้องมีเก็บไหนอยู่ไหนครับอ๋อไอตัวนี้นี่เองครับเบอร์สามถูกต้องครับไล่ล่าถูกคนแล้วครับต้องมาค่ายเอามาเอา akainu ออกมาเดี๋ยวนี้นะครับไปเลยครับไปเอาอาคาออกมาครับคิดไม่อยากเล่นครับ เดี๋ยวขอต่อยต่อยจังหวะนี้น่าจะมีล้มนะครับน่าจะมีล้มว่าไปสิครับไปเอา akainu ออกมานะครับคนที่อยากเจอไม่ได้อยากเจอคิดนะครับอยากเจอ akainu นะครับ มาให้ด่วนเลยครับรอเขาเกิดครับดูจังหวะเบอร์สามนี่แล้วเขาก็เกิดมาแล้วครับเป็น akainu ครับขอลาดลวดลายไปที่กระดูซุปก่อนนะครับให้อุซุปตายไปก่อนแล้ว akainu ก็มาครับ รอจังหวะนึงครับเพราะ skill เราไม่มีเลยนะโอ้โหต่อยมานั้นไกลน่าดูนะครับขออนุญาตหลบนิดนึง แล้วก็รอครับรอ skill ไม่มีนะครับโอ้โหแล้วเพื่อนเราเล่นไปลูฟี่เล่นไปกระเด็นไปนู่นนะครับพอกระเด็นไปนู่นเขาฟื้นมาผมต่อยกระเด็นไปนู่นอีกทีเอ้าไม่กระเด็นครับเขาใช้ skill สองพอดีครับแล้วเขาสวนมาโอ้โหลาวาแรงน่าดูเลยนะครับไกลน่าดูด้วยนะครับก็มาดิครับลาวาก็ลาวาไม่สนครับเพราะคิดก็มีเหล็กนะครับลาวาเจอเหล็กแล้วจะเป็นไงครับเหล็กก็หลอมไงครับโอ้โหสวยดีครับอย่างนี้ไม่กลัวครับโอ้โหแล้วใครมันลุมแล้วครับเนี่ยคิดก็มาต่อยเราครับลูฟี่ก็มาแต่เราจะเล่นตัวนี้ครับเราไม่เล่นตัวอื่นครับเรียบร้อยครับกดไปอีกหนึ่งครับมาครับโอ้โหเขาไม่เขาเอาคิดออกมาไม่น่าจะทันแล้วนะเพราะว่าเขาคิดออกมาผมไม่น่าจะบอกว่า ค่าค่าคิดเราให้อาคาเขาเกิดมาอีกรอบทันนะครับ เสียดายครับอยากจะให้มีอาคาหลายๆตัวเอ้าโอ้โหกอดโดสอยู่ข้างไม่ได้มองครับแต่มองคิดอยู่นะ <laughs> มัวแต่มองคิดอยู่จับจังหวะคิดอยู่นะแล้วเกมจะแพ้ไหมครับเนี่ยโดนดึงธงกลางสองธงครับแชงไม่ช่วยก่อนนะครับจังหวะนี้แชงไม่ช่วยก่อนแชงปาดไปครับแล้วเขาม่วงอยู่ที่ตรงกลางเขาอยู่สามต่อสองครับเพราะเรามาด้วยเป็นสามต่อสองครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับเขายังล้มลงไปอยู่ครับจังหวะนี้แล้วเราก็เตะพามาเข้าไปครับให้กระเด็นออกไปจากธงก่อนเหลือสี่สามแน่นอนครับไม่น่ามีปัญหาแล้วครับชนะครับ เก็บไปอีกหนึ่งด้วยครับโอ้ จริงๆจริงๆต้องบอกว่าเล่นนี่ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยสนแพ้ชนะนะครับเพราะว่า ผมจะอยากเจออาคาอย่างเดียวอยากจะอัดคลิปมาทำคอนเทนต์อย่างเดียวซึ่งเจอน้อยมากนะครับตอนนี้เก็บไปห้านะครับฆ่าไปถึงห้าทีเดียวเนี่ย แล้วมาพบกับเกมที่สองครับโอ้อาคามีแค่ตัวเดียวอีกแล้วนะครับคือตำแหน่งเบอร์สามนั่นเองฮะหันมองมุมขวาขวาบนนะฮะเขาอยู่ที่ตำแหน่งเบอร์สามมาถึงผมก็ดึงธงก่อนเพราะผมเป็นสายโล่นะครับทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับรอดูจังหวะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวติดตามหลายๆ อี พี ได้ครับจะมีหลายๆตัวเลยครับที่สามารถเล่นกับ akainu ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าตัวไหนจะเล่นได้บ้างนี่ผมดูจาก minimap นะครับแล้วผมเดาว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้นะครับแน่นอนเขาอยู่ตรงนี้เพื่อนเราเล่นไปครึ่งหลอดแล้วโอ้โหเพื่อนอย่าเพิ่งเล่นดิครับเหลือให้หน่อยอาคาสู้ๆอาคาสู้ๆนะครับเชียร์ฝั่งตรงข้ามให้เหลือรอดนะครับแล้วผมก็ต่อยกันไปโอ้โหแต่เจอบอลเขาอยู่ครับพอเจอบอลอยู่ลาวามาครับผมก็มาใส่ skill สองเข้าไปก่อนนะครับโอ้โหเขาหลบได้นะครับ ถือว่ามีฝีมือครับอาคาตัวนี้มีฝีมือครับเราหลบตรงนี้ต่อยต่อยเขาหลบหนีเราครับเขาหลบหนีเราหลบหนีเราหลบตามครับเราต้องใส่ตามครับอย่าครับอย่าหนีคิดไปไหนครับอย่าหนีคิดนะครับโอ้ยเราผมจะโดนห้าศูนย์ครับตอนนี้สวยครับมัวแต่ไล่ฆ่า akainu นะครับตอนนี้เกมผมกำลังจะโดนห้าศูนย์แล้วครับโอ้ยมาทันไหมไปช่วยมีฮอกดึงธงก่อนนะครับดึงดึงโอเค แล้วเขาเป็นใครเกิดมาครับเป็นรอนะครับเป็นรอต้องฆ่ารอเพื่อให้เอาไอ้ akainu ออกมาต่อยรอเขาไปก่อนให้กระเด็นออกไปนะครับโอ้โห แล้วเขามาเคาน์เตอร์ โอ้พี่ฮอกพ่อ เห็นเขาเคาน์เตอร์อยู่ไปใส่ skill ซะงั้นนะครับตอนนี้ของเขากระเด็นไปแล้วผมต้องฆ่าตัวนี้นะครับเพื่อให้เขาตายแล้วเอา akainu ออกมานั่นเองนะครับแล้วเขาได้ boost ครับแต่ไม่สนครับเราวิ่งไล่อยู่ตัวเดียวนะครับโอ้โหดูครับเหมือนแค้นมาจากไหนเขาอาจจะบอกเฮ้ยแค้นอะไรหรือเปล่าไม่แค้นครับผมหลบได้ครับแล้วผมก็ใส่ใส่โอ้โหแล้วเขาไปเก็บเนื้อได้แล้วเขาอยู่สามตัวครับสามตัวก็ต่อยได้ครับทีเดียวสามตัวไปเลยครับโอ้โหสามตัวกระเด็นครับแล้วดึงธงซะหน่อยทำประโยชน์ให้กับทีมครับเดี๋ยวจะหาว่าเราไล่ฆ่าอย่างเดียวก็ซุปรอดมาหาเราครับโอ้แล้วเขารอก็มาใส่ skill ใส่เรานะครับผมไม่ชอบ skill นี้มากครับเพราะว่ามันมีโอกาสกระตกครับเราใส่ skill สองเข้าไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ซุปอยู่นี้ก็ใส่ก็ซุปเข้าไปก่อนดูจาก minimap ครับแล้วเขาก็มา ตั้งเคาน์เตอร์ครับแต่เราไม่อยู่ตรงนั้นนะครับโอ้โหหลบปุ๊บหลบปุ๊บปุ๊บหนึ่งเรียบร้อยครับไปเอา akainu ออกมานะครับรอไม่อยากจะเล่นด้วยนะครับ อยากจะเล่น akainu ตัวเดียวจังหวะนี้ก็ใส่เข้าไปก่อนทำประโยชน์ให้กับทีมครับ และ akainu ก็มาครับแต่มาตอนนี้เลือดผมเหลือเต็งเดียวแต่ boost ผมก็มาไม่เป็นไรครับเลือดน้อยก็ไม่มีนะโอ้โหแล้วก็ต่อยมาอีกครับ อะไรกันครับเนี่ยมาต่อยอะไรกับ Osiris นักหนานะครับแล้วจังหวะนี้ขอหลบเนี่ยหลบลี้ภัยนิดนึงรอ skill มาก่อนนะครับรอ skill มาก่อนนะครับ พอ skill มาครับไม่กลัวครับไปลุยเอ้าเอ้าแล้วใครแชมเปี้ยนไปเนี่ยโอ้โหลูกพี่แชมเปี้ยนไปทำไมนะครับโอ้ เราจะเจอ akainu นะครับอาคาใส่ skill สองมาเราหลบได้ครับจังหวะนี้หลบได้แล้วผมก็ใส่รัวเลยครับใส่รัวเขาหลบได้เหมือนกันครับพอเขาหลบได้เสร็จเราใส่ skill หนึ่งต่อครับผมก็ยังติดบอลอยู่นะครับแล้วผมก็ใส่ skill ต่อไม่ใช่ skill ต่อยรัวๆตายนะครับ แต่ไม่ได้ตายด้วยน้ำมือเรานะครับเสียดายมาก อย่างที่บอกครับถ้าผมเราเล่นคิดนะครับอย่าไปกลัวนะครับ akainu ไม่ต้องสนใจครับแล้วนี่ก็มาตอดผมอยู่นั่นเลยครับ ผมจะไปเอาตัวนู้นนะครับมาตอดอยู่นั่นนะครับเหลือสิบเจ็ดวินั้นเองช่างมันครับไม่เป็นไรครับอืม อาคาไม่อยู่ไม่อยากเล่นเลยครับนี่เดินหนีทิ้งๆห่างๆอย่างห่วงครับเอ้าจะมาเล่นดึงธงเราใช่ไหมแล้วแพ้แน่ครับตานี้ดูทรงแล้วแพ้แน่ๆครับต่อยไปอีกทีนะครับเอาตายไปก่อนหนึ่งตัวนะครับโอ้ เสียดายนะครับเสียดาย แพ้นะครับไม่เป็นไรครับไม่ได้สนนะ อยากเจออาคาเยอะๆนะครับแต่รูปเกมมันมาอย่างนี้เจอน้อยโอ้โหแล้วก็ฆ่าไปสี่นะครับแต้มไปหกพันนะครับโอ้โหค่อนข้างจะทิ้งห่างพอสมควรแต้ม อืมอยากเจออาคารอบนี้เจอ akainu ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับเป็นเบอร์หนึ่งตำแหน่งเบอร์หนึ่งสังเกตที่มุมขวาบนนะครับเขาจะอยู่ตำแหน่งเบอร์หนึ่งนะครับผมก็มีหน้าที่ไปไล่ฆ่าอาคานั่นเองนะครับ มาดึงธงเป็นพิธีรีตองก่อนครับต้องแบบว่าดึงให้เพื่อนหน่อยนะครับแล้วชาร์จเกตธงให้เต็มนะครับเพราะว่าธงนี้มีผลกับตอนท้ายเกมนะครับเพราะถ้าเกตธงไม่เต็มท้ายเกมมีโอกาสมาโดนจังหวะโฉบดึงเอาได้นะครับเราก็ต้องดึงธงนี้ให้เต็มก่อนนะฮะ มาครับเมื่อธงใกล้เต็มหรือเต็มแล้วช่างมันครับผมเดินออกไปเลยครับแล้ว akainu กำลังใส่เพื่อนเราใหญ่เลยครับโอ้โหเขากำลังนัวเนียนัวเนียครับแล้วเขาใส่ skill สองอ้าวไม่มี skill แล้วอย่างนี้ Osiris ก็บอกยิ้มหวานนะยิ้มหวานต่อยเข้าไปก่อนครับผมแล้วติดบอลครับติดบอลเสร็จก็ใส่ skill สองเข้าไปครับเขาหลบเราครับโอ้โหจังหวะนี้เขาหลบเราเขาลาวาพุ่งมาอย่างไกลครับเสียดายเราไม่มีช็อตเขาเรียกไงไม่มีหลบนะครับถ้ามีหลบนี่ผมจะเข้าไปง่ายเขาต่อยมาผมหลบได้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปต่อนะใส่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 ครับโอ้โหไปใส่อย่ามาโอ้แล้วก็เราซุปก็มาด้วยนะครับโอ้โหแล้วเขาก็ใส่เราล้มครับโอ้โห ตรงนี้เอาไงเนี่ยมีถึงสามตัวเลยเดียวนะครับแต่ผมไม่สนครับผมฉีกหนีครับเหมือนแบบมิดฟิลด์ตัวโลครับแล้ววิ่งมาต่อย akainu ครับเรียบร้อยครับเล็งเป้าหมายเรียบร้อยได้เรียบร้อยนะครับ แล้วมาถึงครับเราต้องดูครับว่าเขาจะเกิดเป็นตัวอะไรนะครับ เขาเล่นเป็นตัวอะไรโอ้โหตัวคิดนะกว่าจะเอาลงได้นี่ พูดว่าเหนื่อยนะครับใช้คำว่าเหนื่อยนะครับเราคิดมาต่อยมาเราหลบได้นะครับหลบได้ใส่ skill สองเข้าไปก่อนเขามาอ้าวเขาใส่ skill สองเรากระเด็นแน่นอนครับอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ คือตัวตัวมันสู้ได้นะครับคิดเกินคิดโอ้โหแต่ boost มาอย่างนี้ไม่สู้แล้วครับ ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเหล็กจะแรงมากครับถ้า boost มาอย่างนี้โอ้โหโอ้โหตายทันทีครับ ตานี้เลยไม่ได้ล่า akainu ไม่ได้ทืบอาคาเลยครับเสียดายมากนะครับอยากจะทืบอาคาไม่เป็นไรครับเอาพี่เสือไปเล่นก่อนเพราะธงบ้านเรากำลังจะโดนนะครับ แล้วเพื่อนเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยครับไม่รู้สู้ได้ไม่ได้แต่ก็ฮาดุแคนเข้าไปก่อนนะผมล้มลงไปก่อนแล้วเพื่อนเราเก็บไปตัวนึงครับเหลือกับก็อตโอซุปอย่างเดียวเตะให้ก็อตโอซุปกระเด็นออกไปเขาหลบได้ครับผมหลบมาหลบมาเหมือนกันแล้วก็ฟันให้เราก็ตายเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วครับน่าชีวิตสุดท้ายแล้วปล่อยครับให้เพื่อนเล่นไปเลยครับไปเพื่อนเล่นไปครับไม่เอาครับไปนู่นดีกว่าครับเจอคิดดีกว่าครับโอ้โหแล้วเจอคิดนี่งานลำบากมากครับแล้วก็ใส่เข้าไปอ้าวแล้วโดนอะไรวะเนี่ยหันหลังมาเฉยเลยนะครับโอ้จังหวะนี้เขามีสองตัวครับผมรีบไปเก็บเนื้อรวมก่อนแย่งเนื้อรวมก่อนนะครับมาเลยครับ แล้วเจอไอ้กระสอบทรายนะครับไอ้กระสอบทรายล่างสองครับหลบไอ้กระสอบทรายล่างสองเสร็จแล้วก็ใส่กระสอบทรายเข้าไปต่อครับเรียบร้อยครับเหลือคิดตัวเดียวครับเตะคิดเข้าไปอีกทีนึงครับโอ้ยคิดได้แต่ล้มนะครับแล้วเลือดแทบจะไม่ลดเลยนะครับลำบากมากครับจะฆ่าคิดเนี่ยโอ้โหแล้วคิดใส่ skill มาครับโอ้โหแล้วเจอวงเหล็กสู้ไม่ได้ครับ ต้องหนีออกมาก่อนนะครับรอบตานี้เลยไม่ได้เจออาคาเยอะโอ้โหแล้วเขา boost boost ข้างหลังถึงห้าสิบเฮ้ยถือว่าแรงเลยนะ boost ห้าสิบนี่เห็นความต่างพอสมควรนะผมขอมาช่วยตรงกลางก่อนแล้วกันทำประโยชน์ให้กระทิงก่อนแล้วต่อยเข้าไปก่อนให้กระเด็นออกไปนะครับพอกระเด็นออกไปแล้วเขามี boost ไม่สนทำไม boost มาบ่อยจังวะ boost มาโคตรบ่อยครับผมหลบก่อนนะครับแล้วก็เจอโอเด้งครับโอเด้งก็มาครับก็โอซุปก็มาครับใส่ก็โอซุปก่อนแล้วกันอยู่ใกล้ครับใส่เข้าไปเรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับเหลือใครครับเนี่ยเหลือโอเด้งช่วยเพื่อนดึงดึงธงก่อนครับแล้วโอเด้งสาดเข้ามาครับอื แล้วเราดึงธงได้ครับจังหวะอย่างนี้เราก็คิดโอเด้งนะครับเอ้ยไม่ใช่รอโอเด้งครับเพื่อนรีบไปทางนู้นเลยครับรีบไปทางนู้นครับผมเก็บตัวนี้ให้ครับโอ้ย ไปอีกแล้ว เสียดายนะครับแต่ก็สนุกครับเหมือนเรามีแบบเขาเรียกมีเป้าหมายโอ้ตอนนี้เราฆ่าไปสี่แล้วแต้มเราก็ทิ้งห่างอีกแล้วนะครับโอ้ โอ้ทีมดีครับไม่ไรตอนนี้เป็น gameplay เกมสุดท้ายครับและ gameplay เกมสุดท้ายก็นี่นะครับกว่าผมจะได้เจออาคาอินุถึงสามตัวนะครับคือรอคอยมันนานมากครับที่จะได้เจออาคาอินุเยอะๆอย่างนี้นะครับผมไม่เข้าใจทำไมมันผมเจอน้อยเหลือเกินครับอยากจะเจอเหลือเกินครับเห็น เวลาโชว์ในเพจที่เขาเรียกไง สุ่มกันได้เยอะเหลือเกินนะครับแต่เวลาเล่นนี่ผมไม่ค่อยจะเจอนะครับเจอน้อยมากแล้วมีสามตัวอย่าเพื่อนต้องบอกเพื่อนในทีมอย่างนี้ว่าอย่าฆ่าหมดนะครับเหลือให้ผมสักตัวสองตัวก็ยังดีนะครับ อยากจะแบบว่า เป็นไรวะฆ่าคลิปเลยทุกทีเลยนะไม่เข้าใจนะครับแล้วเหลืออาคาตัวนี้อยู่นะครับอาคายังเหลือครบสามตัวอยู่นะครับตอนนี้เราจะดูจากมุมขวาบนครับแล้วเขาปล่อยลาวาใส่เพื่อนเราเราก็ใส่ skill เข้าไปก่อนเรียบร้อยตายไปหนึ่งครับ akainu เก็บ akainu ไปหนึ่งครับหลบมาครับไม่สนครับไม่สนโอเด้งแล้วมาเล่นอาคาต่ออาคามาถึงสองตัวมาสิครับมาสิครับ Osiris บอกมาสิครับมาหนึ่งไม่พอต้องมาสองอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะครับเราเก็บเนื้อก่อนนะครับกันเขาเก็บครับแล้วผมก็ต่อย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 เขาหลบได้ครับหลบได้เสร็จเราตามครับตามเรียบร้อยครับอาคาอินุหนีคิดใหญ่เลยนะครับต้องพูดอย่างนี้แล้วเหลืออาคาอินุอีกตัวนะครับไม่เป็นไรขอมาทำประโยชน์ให้กับทีมสักนิดนึงครับให้เขาเล่นกับเพื่อนเราไปก่อนให้เพื่อนมีโอกาสได้เจออาคาอินุบ้างนะครับ จังหวะนี้พอเราดึงธงได้ครับ skill เรามายัง skill เรามาครับเรียบร้อยครับ skill เรามาเราก็ไปครับไปหาอาคาอินุตัวนั้นนะครับมาเลยครับ เขากำลังเดินย่องๆมองๆครับเดี๋ยวก็โอโซมันต้องมาเล่นเรานะครับโอ้โหโอ้โหแล้วมุมกล้องหมุนนิดนึงแล้วก็ต่อยอาคาอินุไปโอ้โหแล้วคนนี้ล้มไปแล้วครับเสียดายมากจังหวะนี้แล้วก็ซัดไปให้กระเด็นโอ้แต่ไม่กระเด็นเขาใส่ skill สองเข้ามานะครับพอใส่ skill สองเข้ามาโอ้โหเขาเขาต่อต่อเนื่องที่ skill หนึ่งไปโอ้โหแล้วก็ซุปก็มาใส่ผมโอ้โหนัวเนี่ยกันใหญ่ครับตอนนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับอาคาอินุตายไปแล้วนะครับเจอวงเหล็กเข้าไปแล้วเหมือนอาคาอินุจะมาอีกตัวแต่ขอฆ่าก็โดซุปก่อนแล้วรู้สึกเกะกะมากเลยนะครับตอนนี้โอ้แล้วคนแรกเขาเก่งมากฆ่าพอเราไปหลายตัวแล้วเราก็ใส่ครับหวังให้ก็โดซุปตายไปก่อนนะครับโอ้โหอาคาอินุก็ยังจะมาเล่นเราอีกอ๋อย หันมุมกล้องครับเปลี่ยนมุมกล้องไม่สนแล้วต่อยแม่งเลยครับอือพอต่อยเขายังติดบอลอยู่นะครับมาอาคาอินุมาใส่ skill เข้าไปให้กระเด็นนะครับอืม รอแล้วโอ้แล้วตรงนี้อยู่ในวงเพื่อนเราแล้วเขาหนีแน่ครับจังหวะนี้โอ้โห แล้ววงเหล็กโดนซะหน่อยโดนซะหน่อยโดนซะหน่อยวงเหล็กโดนซะหน่อยเขาหลบได้ครับเขาหลบได้พอนะอย่างเดียวอย่าใส่ skill มาเป็นพอนะครับจังหวะนี้หลบครับโอ้หลบไปก่อนเสียดายมากโอ้ยหมาย เจ็บใจครับอืมตายด้วยน้ำมือ akainu นะครับแต่อย่างน้อยเราก็เก็บก่อนหน้านี้ไปแล้วไม่เป็นไรโปรเกิดไวครับใช้คูณแปดไปเลยทีเดียวครับเปิดเกิดอย่างไวครับไหน akainu อยู่ไหนครับโอ้โหสงสัยอยู่มุมซ้ายนะครับอยู่ทงซ้ายบนนะครับไม่เป็นไรครับมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เดินมาแล้วไม่ให้เสียเวลาครับอ่าเพื่อนดึงเราไม่ยุ่งครับเราหนีอ้าวแต่เพื่อนตายเราต้องยุ่งนะครับตรงนี้มีกอนโซถึงสองตัวเลยครับมานะครับสองตัวก็มาแล้วก็ใส่ skill สองเข้าไปครับใส่ตะฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวอยู่ไหนหนึ่งตัวอยู่ไหนมามามาเรียบร้อยครับสองตัวโหเก็บอย่างง่ายนะครับแล้วเก็บเนื้อลมเพิ่มความไวแล้วไปดึงธงดีกว่านะอ้าวเหลือสิบวินะครับธงไม่ทันแล้วครับไปธงนู้นดีกว่านะครับโอ้โห เสียดายนะครับโอกาสเจอช็อต akainu เยอะๆอย่างนี้น่าจะเก็บได้มากกว่านี้นะครับก็พูดได้เลยว่าคิดเป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถสู้กับ akainu ได้นะครับแล้วสำหรับผมรู้สึกว่าไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูกันนะครับแล้วพบกับ อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับตัวที่จะสู้กับ akainu ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับโอ้โหหนูฆ่าไปห้าโหดจริงๆนะครับ